สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Ai Sticker นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับความยืดหยุ่นของฟิล์มนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ของ Ai Ultimate Series นะครับ จะเป็นแบรนด์ของ Ai นะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมา test ที่ตัวหัวไม้กอล์ฟนะครับ เราก็โชว์ความยืดหยุ่นของฟิล์มนะครับ ว่ายืดหยุ่นมากแค่ไหนนะครับ ในตัวของ Ai Ultimate Series นะครับ ก็จะเป็นตัวเล่มชาร์จสีเล่มนี้นะครับ สีค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สีค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ โดยสเปคนะครับ ก็จะเป็นหน้ากว้างเมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ มีกาวรีมูฟนะครับ ที่จะคอยช่วยทำให้กาวไม่ทิ้งบนรถนะครับ แล้วก็มี Air Release นะครับ ที่คอยช่วยในการไล่ฟองอากาศให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับ สีคือสวยหลายหลายสีมากเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเททั้งหมดสองสีนะครับ ก็จะเป็นสีของตัวไท Glossy Metallic นี้นี้นะครับ โดยวันนี้นะครับ ก็จะโชว์ความยืดหยุ่นที่หัวไม้กอล์ฟนะครับ ว่าฟิล์มของเรานะครับยืดหยุ่นมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันดูนะครับ อันนี้นะครับ ทางเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราโชว์ในการเป่าก่อนนะครับ ว่าในการยืดหยุ่นนะครับต้องใช้ในการเป่าก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าฟิล์มเริ่มคลายตัวแล้วนะครับ เรามาดูสีใกล้ๆนะครับ สีค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ โดยสีนี้นะครับ ก็จะมีเกล็ดเมทัลลิกนะครับ ที่เด่นแล้วก็สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความความยืดหยุ่นกันนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าค่อนข้างยืดหยุ่นมากเลยนะครับ เข้ารูปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าเกล็ดสวยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ ตัวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Glossy Metallic Gold นะครับ จะเป็นตัวทองนะครับ ทองเงา Metallic นะครับ เพื่อนๆเห็นว่าเกล็ด Metallic สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ ที่สำคัญนะครับก็สามารถกดเข้ารูปได้เลยนะครับ เห็นเพื่อนเห็นว่าค่อนข้างเข้ารูปสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ ยิ่งติดรถยิ่งสวยนะครับ นี่ผมมองให้มองไกลๆนะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจสีทองอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ น่าจะน่าน่าน่าแรปมากเลยนะครับ ส่วนสีอื่นๆนะครับ ก็จะมีเป็นพวกของ ด้านหลังเลยได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งตัวของ Ai Ultimate Series นะครับ แล้วก็ Ai Premium Series นะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Ai Premium นะครับ จะเป็นตัวของ Titanium Grey นะครับ ตัวจะเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ อายุการใช้งานก็อยู่ที่ สามถึงห้า ปีนะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เรามีตัวของ HEXIS จำหน่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับว่า HEXIS ก็ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ เรามา test สีถัดไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Thai Matte Metallic นะครับ หรือเขียวอโนไดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การยืดหยุ่นนะครับ ตั้งแต่ตอนเป่านะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าฟิล์มมีความนิ่มมากเลยนะครับเวลาเป่าแล้ว และคืนตัวเร็วมากเลยนะครับ โดยตัวของ Ai Ultimate Series นะครับ ติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับ ฟิล์มมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้หุ้มครั้งเดียวอยู่เลยนะครับ แค่ไม่ต้องยกขึ้นมาอีกรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเข้ารูปของมันนะครับ แค่กดเบาๆนะครับ ก็จะเข้ารูปปกติเลยนะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่าฟิล์มตัวนี้นะครับ มี Air Release นะครับ ที่จะช่วยช่วย ระบายอากาศนะครับ จะทำให้ติดตั้งง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะเข้ารูปยืดหยุ่นมากเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สีตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นตัว type ของ Matte Metallic นะครับ โดยตัวของ type Matte Metallic นะครับ เรามีค่อนข้างหลากหลากหลายสีมากเลยนะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อชาร์จสีเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ตัวไทยนี้ แล้วก็ค่อยยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับ โดยตัวของ Ai Ultimate Series นะครับ ก็จะมีชาร์จสีตัวนี้นะครับ ที่ข้างในครับ สีค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็เรามีสต็อกสีพร้อมส่งนะครับ ไว้ค่อนข้างหลายตัวนะครับ อันนี้นะครับคือสี Matte Metallic Green นะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น type ของ Glossy Metallic นะครับ ที่เราติดตั้งไปก็จะเป็นตัวของ Glossy Metallic Gold ตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับ หรือกระสั่งซื้อชาร์จสี่ตัวนี้นะครับไปไว้ที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ